ฮัลโหล สวัสดีครับเมื่อชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเป้ เอ็นมาป๊อปเลยดิ
เป้ออกไปหลังฉากเลย
เออ
มึงหันมาฝั่งนี้ดิ
ดู
blocking ค่ะ
อันนี้แสดงละครเวทีเรื่องยักษ์ผักกาดดูหน้าด้วยเป็นยักษ์
ชื่อป๊อปนะคะ
สวัสดีค่ะเป้ค่ะ
นี่ครับชื่อบอลครับ
ยักษ์เด็ก นี่คือ
เป็นยักษ์เข้าค่ะ
วันนี้วันที่สองแล้ววันสุดท้ายแล้ว บอกเลยอาทับพึงมากอะ
นี่ค่ะ
อันนี้ขอบคุณ
ห้องเสื้อ
ห้องเสื้อ
บาย
บาย
เจเติร์ดค่ะ
บอกเลยว่าทุกวันนี้ถ้าเด็กๆไม่ได้ความมโนของกระเทย ชุดเสื้อผ้าแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
แล้วมาโฟกัสที่ชุดป๊อปอยู่ที่แสง
อยู่ที่แสงค่ะสาม
สามสี่อืม เออ คือดีมาก จะเล่นแล้วนะทุกคนจะสามโมงลุกปิดแล้ว บ๊ายบายยังยัง ตื่นเต้นมากอ่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย